เราอายุแค่ 35 ปี แต่อารมณ์เราเหมือนคน 40 45 มันรู้สึกว่าวัยทองก่อนวัย ก็เลยตัดสินใจมาเลือกตรวจโปรแกรม Hormone Profile นะคะ เพื่อที่จะรู้ให้ชัดเจนค่ะว่าเราอะผิดปกติในฮอร์โมนด้านใดค่ะ ก่อนหน้านี้เพลงก็มีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับนะคะ คือผลมาจากความเครียดก็คือเราทำงานเยอะค่ะ มีความหงุดหงิดเครียดกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากที่ผลตรวจออกนะคะ ก็ฮอร์โมนเราผิดปกติ มีค่าไทรอยด์สูงผิดปกติค่ะ ซึ่งมันจะตรงกับอาการที่เป็นมาตลอดก็คือพวกอ่อนเพลียหงุดหงิดง่าย นอนไม่หลับ อันนี้คือเกี่ยวกับไทรอยด์หมดเลยค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือไม่เครียดสุขภาพจิตเราดี ร่างกายเรา fresh ขึ้น เริ่มนอนดีขึ้น อยากฝากคนที่มีปัญหาด้านฮอร์โมนนะคะ ว่าถ้าตัวเองรู้สึกมีความเครียดสะสม แล้วก็มีอาการซึมเศร้าร่วมด้วย มีอาการแพนิคหรือใดๆเหมือนอย่างที่เพลงเคยเจอนะคะ ไม่อยากให้ทุกคนเก็บไว้ อยากให้ทุกคนลองมาปรึกษาคุณหมอดูนะคะ ตัวเพลงเองก็คือมาไกลจากหาดใหญ่เลย เพราะว่ามั่นใจที่คลินิกมากๆค่ะ